ว้าวเลย All-New Benz C-Class วิ่งไฟฟ้าล้วนได้ 100 กิโลเมตร เตรียมประกอบไทยขายเร็วๆนี้ โปรดกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญอัปเดตก่อนใครจากพวกเราชาวที่สุด หลังจากที่เลื่อนการเปิดตัวมาเป็นช่วงต้นปี 2022 นี้ คาดว่าเป็นเพราะปัญหาเรื่องชิปหายไปของเบนซ์ประเทศไทย มันก็ใกล้ถึงเวลาสำหรับเจ้า All-New Mercedes-Benz C-Class Generation ที่ 6 รหัสตัวถัง W206 กันแล้ว เราลองมาดูกันดีกว่าว่าสเปคเป็นอย่างไร ไทยเรามีแนวโน้มได้ออปชั่นอะไรบ้าง และจะขายกันเมื่อไหร่ C-Class โฉมใหม่จะเริ่มเปิดตัวขายรุ่นประกอบไทย CKD อย่างแน่นอนตามรอยรุ่นพี่อย่าง Mercedes-Benz S-Class ถึงแม้อาจจะดูไม่ได้เปลี่ยนไปจากโฉมเดิมมากนัก แต่ก็เป็นดีไซน์ใหม่ที่เห็นได้ชัดเจนในส่วนของด้านหน้าและด้านท้าย ซึ่งเป็นไปในสไตล์เดียวกันกับ E-Class และ CLA โฉมใหม่ล่าสุด โคมไฟหน้าเรียวบางลง กระจังหน้า Diamond Pattern Grille แบบใหม่ พร้อมสัญลักษณ์ดาวสามแฉกตรงกลางที่ดูโดดเด่น ขนาบข้างด้วยชุดไฟหน้าทรงใหม่ที่ปรับดีไซน์ให้เล็กลงกว่าเดิม ทำให้ดูโฉบเฉี่ยวและเฉียบคมมากขึ้น เส้นสายด้านข้างตัวรถปรับให้ดูเรียบหรู และตัวรถเตี้ยลงกว่าโฉมเดิมอีกด้วย ช่วงฐานล้อปรับขนาดเพิ่มขึ้นจากเดิม 25 มิลลิเมตร ตัวรถมีความยาวเพิ่มขึ้น 65 มิลลิเมตร และกว้างขึ้น 10 มิลลิเมตร ด้านท้ายปรับเปลี่ยนดีไซน์ชุดไฟท้ายใหม่เป็นแบบ 2 ชิ้น ปลายเรียวแหลมเรียกกับแปรงสีฟัน ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของชุดไฟท้ายแบบนี้ที่นำมาใช้กับ C-Class กันชนหลังดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่เข้ากับชุดท่อไอเสียแบบคู่แยกซ้ายขวา ขุมพลังสำหรับสเปคไทย คาดว่ายังคงเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่มาในรุ่น C220D และเครื่องยนต์เบนซินเสียบปลั๊กรักโลก ที่แฟนๆเบนซ์ต่างก็สรรเสริญเยินยอกันเป็นอย่างดี ในรุ่น C300e Plug-in Hybrid โดยในรุ่น C220D เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.0 ลิตร รหัส OM654M พัฒนาใหม่ มาพร้อมกับระบบ Mild Hybrid ไฟฟ้า 84 โวลต์ มอเตอร์ไฟฟ้า หรือที่เรียกกันว่า EQ Boost ให้กำลังเพิ่มขึ้นถึง 20 แรงม้า แรงบิด 200 นิวตันเมตร โดยให้พละกำลังรวมทั้งระบบมากถึง 200 แรงม้าที่ 4,200 รอบต่อนาที แรงบิด 440 นิวตันเมตร ที่ 1,800 ถึง 2,800 รอบต่อนาที ส่วนรุ่น C300e Plug-in Hybrid คาดว่าจะใช้เครื่องยนต์เบนซิน รหัส M254 4 สูบ 2.0 ลิตร พ่วงเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์กำลังสูงสุด 204 แรงม้าที่ 6,100 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 320 นิวตันเมตร ที่ 2,000 ถึง 4,000 รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 129 แรงม้า 440 นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าทั้งระบบให้กำลังรวมสูงสุด 313 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 550 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 จังหวะ 9G-Tronic ขับเคลื่อนล้อหลัง แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ 25.4 กิโลวัตต์อาววิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนระยะทางสูงสุด 100 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP หากนำขุมพลัง C300e ตัวเดิมมาเทียบกับ C300e ตัวใหม่ จะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร จากรหัส M274 เป็น M254 และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเพิ่มขนาดจาก 13.5 เป็น 25.4 กิโลวัตต์อาวทำให้ระยะทางวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนจากเดิม 50 กิโลเมตร เพิ่มอีกเท่าตัวเป็น 100 กิโลเมตรเลยทีเดียว พร้อมจะไปดูออปชั่นสุดล้ำและรีวิวจากต่างประเทศกันแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วฝากแวะกดปุ่มติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ ภายในมีการขยายพื้นที่ห้องโดยสารทำให้เพิ่มพื้นที่ส่วนศีรษะ ข้อศอกและหัวไหล่เพิ่มมากขึ้น นั่งสบายปลอดโปร่งกว่าเดิมทั้งด้านหน้าและด้านหลัง โดยเฉพาะพื้นที่วางขาของผู้โดยสารด้านหลังมีให้มากกว่าเดิมอีกด้วย ลูกเล่นต่างๆ เรียกได้ว่าถอดแบบมาจากพี่ใหญ่ S-Class ไม่ว่าจะเป็นมาตรวัดดิจิตอลขนาด 12.3 นิ้ว คอนโซลกลาง 8 จอ Infotainment OLED ขนาด 11.9 นิ้ว รวมการทำงานของเครื่องปรับอากาศแยกโซนอุณหภูมิกับระบบความบันเทิง MBUX หรือ Mercedes-Benz User Experience เข้าไว้ด้วยกัน พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงกับคำทักทายสุดเก๋คำว่า Hello MG เอ้ย Hey Mercedes เท่านั้นยังไม่พอยังใช้เบาะหนังแท้คุณภาพ และมีไฟไดหมึก Ambient Light หลากสีสัน พร้อมพื้นที่สัมภาระท้ายมากถึง 455 ลิตร ในรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล โฉมนี้ถือว่าจัดเต็มในเรื่องของความทันสมัยไม่น้อยเลย เราลองมาดูรีวิวตัว C300e Plug-in Hybrid ของต่างประเทศกันดีกว่า ว่าเขาคิดยังไงกับเจ้า C-Class โฉมใหม่กันบ้าง โดยทั้งสื่อยานยนต์อย่าง CarGurus ได้ให้ความเห็นว่า หน้าตาของ C-Class คันใหม่ ถือว่าสวยงามไม่น้อย ยังมีความเป็นเบนซ์อยู่ โดยที่ไม่ดูแหวกแนวเหมือนค่ายใบพัดในรุ่นหลังๆ แต่ที่น่าประทับใจมากๆเลย คือขุมพลัง PHEV ใหม่ ที่สามารถวิ่งในโหมดไฟฟ้าล้วนได้มากถึง 100 กิโลเมตร ถือว่าโอเคมากๆ คนที่ซื้อไปส่วนใหญ่คงได้ใช้คันนี้วิ่งโหมดไฟฟ้าล้วนบ่อยๆ จนน้ำมันบูดกันเลยทีเดียว แต่เพราะมันเป็น Plug-in Hybrid มันเลยมีข้อเสียหลักๆ ที่เลี่ยงไม่ได้ คือการเสียพื้นที่เก็บของด้านท้ายไปพอสมควร เพื่อใช้เป็นที่วางแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ 25.4 กิโลวัตต์อาวซึ่งทำให้กินพื้นที่ไปถึง 140 ลิตร เหลือที่ขนของเพียงแค่ 315 ลิตรเท่านั้น ภายในสังเกตได้เลยว่าเบนซ์ยกระดับคุณภาพและดีไซน์ใหม่ มีความหรูหราที่เหนือกว่าโฉมเก่าอย่างเห็นได้ชัด และแน่นอนจอกลางขนาด 11.9 นิ้วที่ยกมาจาก S-Class เอง ก็เป็นส่วนหลักที่ทำให้ห้องโดยสารนี้ ดูฮารุฮาราเกินหน้าเกินตารุ่นพี่อย่าง E-Class แต่ยอมรับเลยว่าระบบ MBUX ยังใช้ค่อนข้างยากอยู่สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้มาก่อน แต่ก็ยอมรับอีกเช่นกันว่าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันออกแบบมาให้ใช้งานง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะทำให้ปรับตัวเข้ากับ MBUX ได้ง่ายขึ้น พอได้ลองขับก็สังเกตได้ชัดเจนเลยว่าเบนซ์ต้องการให้ C-Class โฉมใหม่มีความสปอร์ตมากขึ้น รู้สึกว่าพวงมาลัยคมขึ้นแต่ไม่หนัก ช่วงล่าง firm ขึ้นเล็กน้อย แต่ก็ยังนิ่มนวลเวลาขับอยู่ในโหมดไฮบริดปกติ แต่พออยู่ในโหมดสปอร์ตแล้ว รู้สึกว่าเสียงเครื่องยนต์ไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ แต่โหมดที่น่าจะได้ใช้กันบ่อยสุด เห็นจะเป็นโหมด Electric ที่ถือว่าเซตออกมาได้ smooth มากๆ ขับได้เรื่อยๆ แบบไม่มีจังหวะกระตุก ถือว่าเป็นโหมดที่เงียบและสบายใจคนขับมากที่สุดแล้ว โดยรวมถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์การใช้งานมากๆ หากใครที่กำลังมองหารถยุโรป Plug-in Hybrid ที่ประหยัดไฟและประหยัดน้ำมันด้วย คันนี้จัดว่าเป็นตัวเลือกท็อปๆเลยก็ว่าได้ ด้วยระยะวิ่งไฟฟ้าล้วนโหมด EV ที่ทำได้ถึง 100 กิโลเมตร ก็แทบจะไม่ต้องกังวลเรื่องค่าน้ำมัน ขอแค่ยอมรับกับพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายที่จุน้อยกว่า Honda Jazz และการปรับตัวเข้ากับระบบเบรกที่ค่อนข้างจะจับไว ก็ถือว่า C-Class โฉมนี้เป็น Baby S-Class สมชื่อไม่น้อยเลย ยอดขายใน 9 เดือนแรกของปี 2021 ที่ผ่านมา BMW มียอดขายนำ Mercedes-Benz มาโดยตลอด โดยครองส่วนแบ่งการตลาดถึง 41.3% แต่ในปี 2022 นี้ทาง Benz ก็ดูพร้อมจะเปิดศึกใหม่กับ BMW อีกครั้ง โดยเริ่มจาก C-Class โฉมใหม่ ก็ต้องรอดูว่า C-Class โฉม W206 นี้จะสามารถแย่งลูกค้าจาก BM กลับมาได้มากน้อยแค่ไหน ทางเราจะคอยอัปเดตให้ฟังกันอย่างแน่นอน แล้วคุณล่ะครับ อยากให้เบนซ์ประเทศไทยจัดออปชั่นอะไรมาใน C-Class โฉมใหม่กันบ้าง คอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลย โปรดกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญอัปเดตก่อนใครจากพวกเราชาวที่สุด สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ